สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะ นะครับเดี๋ยวพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับกับ รถดั้มเดี่ยว FUSO สองสี่ศูนย์นะครับ เข้ามาพร้อมกันชุดเดียวกันครับสี่คันรวดเลย อยากจะบอกว่าคันนี้ชุดนี้ ใช้งานแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ เยอะสุดนะวิ่งเยอะสุด สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลครับต่างกัน หนึ่งหมื่น โลนะครับ นี่เลยเป็นคันซ้ายมือนะครับรถปีห้าแปดนะครับ คันนี้ปีใหม่กว่าเพื่อนนะครับหนึ่งปีแล้วก็สามคันนี้คือปีห้าเจ็ดนะครับ นะครับวิ่งปีห้าเจ็ดนะครับกระบะสามมิตรนะครับ สามคันนี้เป็นลอนเฉียงนะครับแต่ปีห้าแปดนี่คือลอนตรงนะครับ ได้ปีใหม่กว่าเพื่อนนะครับวิ่งน้อยสุดนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมมาพาไปดู คันซ้ายมือก่อนเลยนะครับ เป็นรถปีห้าแปดนะครับ ในสภาพแบบใช้งาน น้อยๆพร้อมพร้อมใช้นะครับเก็บงานนิดหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยครับสวยนะครับหัวไม่มีตำหนินะมีแค่กันชนนะครับชุดนี้ นะครับกันชนไฟหน้าไฟตานะครับเนี่ยเก็บงานให้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยราคาคันนี้ ตั้งไว้หน้าเต็นท์นะตั้งไว้หน้าเต็นท์เดี๋ยวราคามาคุยกันอีกทีก็ได้นะครับ เปิดไว้ที่หนึ่งล้าน เจ็ดแสนบาทนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะใครสนใจมาดูได้ที่หน้าเต็นท์ราคาคุยกันได้นะครับ เออ กระบะสามมิตรลอนลอนตรงนะครับตัวนี้ ความยาวกระบะครับ หกเมตรนะครับ หกเมตรสูงเมตรสี่สิบนะครับ นี่เลยให้ดูเนี่ย ยางเต็มๆนะครับรถวิ่งสามหมื่นกิโลนะครับคือผมจะไม่ล้างเลยคันนี้ ล้างเสร็จแค่สองคันนะ มาพร้อมกันล้างไม่ทันครับ ล้านเจ็ดแสนนี่คือได้ยางเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนยางนะเก็บงานรายละเอียดให้นะครับ นะเช็คแฟร์ฟิล์มนะครับล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ภายใน เลี่ยมเลยนะครับ สามหมื่นโลฟูโซ่นี่ชอบผ้าราคาหลุดทุกคันเลยนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เนี่ย นะผ้าราคาหลุดเนี่ยดูหุ้มให้ใหม่นะ เนี่ยเบาะสวยๆนะภายในเลี่ยมๆนี่ เดี๋ยวผม ให้ดูเลขใหม่นะครับให้ดูเลขใหม่วันนี้รีวิวคนเดียวลำบากมากเลยน้องแปมไม่อยู่น้องแปมไปเรียนพิเศษนะ นี่เห็นไหม เลขใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะ เนี่ยเสียงเครื่องนิ่มๆนะ ล้างนี่หลอกเลยนะล้างสวยเลยสวยเลยเนี่ย โอ้นี่คันนี้ต้องเปิดเลยเนาะ แตะนิดนึงมันไม่ลงแตะเนี่ยมันต้องใช้แรงนิดนึงอึ๊บอึ๊บเนี่ย เปิดหน่อย อ่าคันนี้ปีห้าแปดนะ หัวค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะ นะครับ หัวบางๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เก็บให้ใหม่เลยนะครับแต่งหล่อนะครับ นี่ด้านซ้ายนะ เท่าที่ผมดูแล้วไม่มีโดดครับ นะ เนี่ย จะสีเลี่ยมๆยางเต็มๆนะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยางนะ พาไปดูด้านล่างด้านท้ายนะ เนี่ย ซึ่งเป็นคันเดียวครับที่เป็นฝาท้าย เป็นปากนกแก้วสี่ตัวนะครับที่เหลือสามคันเป็นปากนกแก้วใหญ่นะครับเหมาะกับงาน หินใหญ่นะครับพวกนี้เหมาะกับงานหินใหญ่แต่สามารถแปลงได้อยู่นะครับ นี่สวยๆเลยปีห้าแปดนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ ใช้เงินออกทั้งหมดนี่เลยทั้งชุดนี่เลยครับสองแสนห้าจบเลยครับ อีครับเอ่อ ประกัน จี พี เอส นะครับแล้วก็ประกอบการ อยู่นี้หมดเลยนะครับ มาดูคันต่อไปตัวนี้เป็นปีห้าเจ็ดนะ ปีห้าเจ็ดตัวนี้วิ่งอยู่ สี่หมื่นกิโลนะครับสี่หมื่นกิโล รถชุดเดียวกันนะครับ ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจอยากมาลองขับมาดูตัวจริงได้ที่สาขาใหญ่นะครับระยองนะครับ นี่เลยคันนี้ก็ น่าจะโดนถอดยางไปแล้วเส้นหนึ่งนะ ถอดยางไปแล้วเส้นหนึ่งครับเนี่ยมันลายไม่เหมือนกัน นะครับ ล้างไม่ทันครับล้างไม่ทัน รถเข้ามาเยอะครับช่วงนี้ ทำงานไม่ทันครับ ผมรีวิวไม่ทันกันเพราะว่า ฝนมันตกทุกวันเลยว่าจะรีวิวทีไรก็ฝนตกทุกวันนะครับ นี่กระบะสามมิตรนะครับมีสี่คันให้เลือกเลยนะครับ โอ้ยด้านนี้ก็โดนถอดยางไปแล้ว นะครับเดี๋ยวหาสภาพยางสภาพดีๆใส่ให้นะครับ ดูหัวท้ายนะ สวยครับสวยชุดนี้สวยมากเลย เดิมบางนะครับ กันชนก็บี้หน่อยเดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่นะครับ ตัวนี้จะถูกกว่า บี ห้าแปด นะครับห้าหมื่นบาทนะครับก็ราคาอยู่ หนึ่งหกห้านะครับ นะครับล้าน หกแสนห้าหมื่นนะครับ ต่างกันห้าหมื่นห้าหมื่นบาทนะแต่ราคามาคุยกันหน้าเต็นท์ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาราคาหน้าเต็นท์ได้ครับนะครับ ถ้าถูกใจนะครับนี่อ่ะมาฟังเสียงเครื่องกัน โอ้เกือบไม่ติด <laughs> เกือบไม่ติดนะ ผมเร่งให้ฟังเสียงเครื่อง อ่า ท่านใดอยากได้รูปเพิ่มหรือว่าอยากได้ คลิปเสียงเพิ่มก็ ส่งไลน์มาหาน้องแปมได้นะเดี๋ยวให้น้องแปมส่งรูปให้ดูนะครับแล้วก็ส่งคลิปให้ดูนะ นี่ สวยนะ มาดูคันถัดไป สองคันนี้ก็คือผมล้างเสร็จเรียบร้อยนะเป็นสภาพแบบนี้เลยเลี่ยมๆนะดูน้ำยา เนี่ยเงาวิ่งเลยนะ ยางเต็มนะครับชุดเดียวกันครับรถ ไม่ต่างกันครับเลขไมล์ไล่เลี่ยกันนะครับ เยอะสุดอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ อ่า อ่าลืมบอกค่างวดนะตัวนี้ค่างวดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สี่สิบแปดงวดนะครับ สี่สิบแปดงวดนะครับใช้เงินออก สองแสนห้าหมื่น จบหมดเลยนะครับ ทำฟังเสียงเครื่องกัน อ่า ไปฟังเป็นขั้นๆไปนะครับ เสียงจัดครับ ง่ายครับ ยางเป็นเอ็นนะครับคันนี้ คันสนใจคันไหนก็เลือกมาดูได้นะครับตอนนี้มีให้เลือกอยู่สี่คันนะครับ อยู่สี่คันนะครับปีห้าเจ็ดสามคัน ห้าแปดคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับเหลืออีกชุดหนึ่ง มีอยู่สี่คันตัวนั้นมันปีห้าเก้านะครับมันมาชุดแรกนะครับยังเหลืออยู่สี่คัน นะครับ อ่า เร่ง อ่านะ นี่ดีกว่านะ ซึ่งชุด อ่าปีห้าเก้านี้ใช้เงินออกนะพี่ทิพย์จัดโปรนะสองมือไปสองแสนบาทนะออกรถได้เลยนะครับ ตัวนั้นได้ปีแต่เลขไมล์จะเยอะกว่านะครับตัวนั้นเป็นแสนกิโลนะครับแสนสองแสนกิโลนะครับ ตั้งไว้หนึ่งสี่แปดคือเก็บงานใหม่หมดเลยเก็บงานเปลี่ยนยาง ทำสีกระบะใหม่นะครับ นะชุดนั้นมามาก่อนชุดนี้นะ ชุดนี้จะ ได้กระบะใหม่ให้ก็ได้กระบะสามมิตรนะครับแล้วก็ได้เลขไมล์น้อยนะครับใช้งานน้อยนะครับตัวนี้ หนึ่งหกห้านะครับ ใช้งบสองแสนห้านะครับออกรถได้เลยนะครับ ส่งค่างวดอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันนะครับสี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะสี่สิบแปดงวด นี่คือคิดแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ มาดูคันสุดท้าย คันสุดท้ายคันนี้ผมได้พ่วงแบบเลย แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ ภายในเหมือนกันหมดเลยนะครับ ผ้าคา นะผ้าราคาหลุดมาเหมือนกันนะครับฟูโซ่เป็นทุกคันนะครับ มาสตาร์ทให้ฟังติดเครื่องเลย อ่าคันนี้เยอะสุดครับเลขไมล์อยู่สี่หมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับ คันนี้เยอะสุดนะครับ ภายนอกไม่ไม่ต่างกันครับภายนอกไม่ต่างกัน เหมือนกันหมดเลยนะครับ แค่มีแค่กันชนหน้าเนาะ เก็บงานให้เลี่ยมๆเลย นะครับ เหมือนเดิมครับผมดูแล้วคือไม่มีตำหนิครับสำหรับหัวนะมีแค่กันชนหน้านะครับ ล้างเลี่ยมๆดูง่ายๆนะครับ อันนี้ด้วยยางเก่งด้วยนะ นี่ ปากนกแก้วแบบนี้มันชอบขาดง่ายนะถ้ามีอะไรงัดนี่โซ่ขาดทันทีแต่ว่าการบำรุงรักษาจะดูแลง่ายกว่าปากนกแก้วนะ นี่ กระบะสวยๆนะ ยางบางเส้นก็ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราหาให้ใหม่นะครับ หาให้ใหม่ อ่ะอีกนิดนึง อ่า ฟูโซ่นี่สองสี่สองเจ็ดพวกนี้ ต้องเติมน้ำมันดีๆหน่อยนะเพราะว่า หัวฉีดเขาชอบมีปัญหานะครับ ต้องเลือกน้ำมันดีๆหน่อยถ้าอยากให้ทนกว่าเดิมก็ติดกรองโซล่าเพิ่มนะเพราะว่ากรองโซล่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เขามีแค่กรองตัวเดียวนะครับ กรองโซล่ามีตัวนี้มีกรองดักน้ำแล้วก็มีกรองโซล่า นะครับ อ่าราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนนะครับห้าหมื่นบาทนะครับใช้งบออกอยู่สองแสนห้านะครับค่างวดอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับสี่สิบแปดงวดเนาะเดี๋ยวพามาดู สามสี่หัวลากด้วยนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่สองคันเพราะว่าคลิปที่แล้วว่าจะรีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บงานเกือบหมดแล้วแล้วก็ติดจองเกือบจะหมดเหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยรถปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ อ่าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับกับห้าเก้าติดติดจองไปแล้วนะครับก่อน ตัวชมก่อนเป็นวิกเตอร์นั่นเองนะครับ เก็บงานอยู่บ้านนี้ครับ ราคาเท่ากันครับล้าน หกแสนห้าหมื่นครับ ตัวนี้จะใช้งบออกอยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับค่างวดอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดนะครับสี่สิบแปดงวดนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเหลืออยู่สองคันตอนนี้ผมติดจองไปแล้วนะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ โดยเก็บงานอยู่ประมาณคร่าวๆวันนี้ ยางใหม่สิบเส้นนะครับ นะ ยางใหม่สิบเส้นนะครับเลขใหม่อยู่ประมาณสักห้าแสนกิโลนะครับ เนี่ยคันนี้ก็ได้ยางบิสโตนนะครับ หลังเป็นเวกเลสนะ คือเก็บให้เดิมที่สุดเลยนะครับ เนี่ยหลังเวกเลสแต่เส้นนะ รถวิ่งอยู่ห้าแสนถึงหกแสนกิโลนะครับ ตอนนี้ท่านใดอยากได้หัวลากสามสี่หัวซีรีส์ห้านะครับตอนนี้เรามีให้เลือกอยู่สองคัน นะครับ มีเลือกอยู่สองคันนะตัวนี้ เนี่ยเก็บงานให้เรียบๆเลยที่เหลือผมก็เปลี่ยนก่อนออกก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับเช็คไฟซีนะครับ ของเหลวเราไม่ทำให้เนาะ อ่า รอบสวยๆเลย ท่านใดสนใจอยากได้รถบรรทุกมือสองสภาพดีก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่นะครับ อ่าคนทิพย์นะแล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งน้องแปมนะศูนย์ หก สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปดนะครับ นี่ดูเข้ามาได้นะครับนี่คันหนึ่งยังไม่ติดจองเลยคันนี้ อันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จนะ เป็นชุดเดียวกันครับ นะครับ เนี่ยยางใหม่เลย <laughs> ดีติดเคยมิดหลอกเลยครับ คันนี้ก็ได้หน้า Bridgestone หลังเป็น Goodrix นะครับ Goodrix ยางก็จะปนปนกันไปบางชุดก็ได้เดตันบางชุดก็ได้เวกเลสอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะใส่แบบปนปนกันไปเนาะ อ่าวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ อ่ามีประมาณนี้รถเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมรีวิวคันนู้นให้ดู เห็นไหม <laughs> เขียวๆน่ะเขียวๆนะ สองร้อยยี่สิบสองแรงหกล้อดั้มนะครับหกล้อยางใหญ่ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ